สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพุธที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ดจุดเก้าสอง จุด ลดลงไป ห้าจุดเก้าเจ็ด จุด หรือว่าติดลบไป ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ แปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทโดยประมาณ โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในตอนช่วงเช้าก็เป็นการแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆ แต่ว่าพอเข้าสู่ช่วงบ่ายก็มีแรงขายกดดันดัชนีลงมาอยู่ในแดนลบ แล้วก็ปิดปรับตัวลดลงไป ซึ่งแรงขายนั้นก็มาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน ไอ ซี ที และก็กลุ่มขนส่ง ส่วนแรงซื้อนั้นก็มีมาจากทางด้านของกลุ่มธนาคาร ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ และก็กลุ่มค้าปลีก ทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นการปรับตัวลดลงมา ซึ่งนักลงทุนนั้นก็ยังรอผลการประชุมเฟดในวันนี้ว่าจะออกมาเป็นตามที่มีการคาดการณ์กันไว้หรือไม่ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็มีทางด้านของ DELTA บวกขึ้นมา ห้าจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการฟื้นตัวกันขึ้นหลังจากที่ราคานั้นแกว่งพักตัวมานานกว่า หนึ่ง เดือน แล้วก็ตลาดเองนั้นตอนช่วงนี้ก็ยังไม่มีกลุ่มไหนที่มีความชัดเจนในเรื่องของทิศทาง ก็เลยทำให้มีการสลับมายังหุ้น Delta ที่ช่วงก่อนหน้านี้มีการพักตัวกันไป ทางด้านของ บี เจ ซี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงได้แรงหนุนมาจากประเด็นการเปิดเมือง รวมทั้งราคาหุ้นก็ยังค่อนข้างจะ Laggard อยู่ ส่วนหุ้นเฮงลิสซิ่งวันนี้บวกขึ้นมา เจ็ดจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการระบุว่าแนวโน้มผลประกอบการไตรมาสที่สามนี้ พอร์ตสินเชื่อจะมีการขยายตัวได้ดี แล้วก็ยังมีการเร่งขยายสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ โดยประเด็นที่สคบนั้นเตรียมที่จะเข้าควบคุมดอกเบี้ยเช่าซื้อนั้นผู้บริหารระบุว่าไม่ได้กระทบอย่างมีนัยสำคัญ ทางด้านของ SIRI วันนี้บวกขึ้นมา สามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีการเตรียมที่จะเปิดคอนโด สี่แห่งมาใหม่ในไตรมาสสี่ปีหกสี่นี้ ก็รวมมูลค่ากว่า สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทด้วยกัน ซึ่งก็เป็นการขานรับสัญญาณที่เป็นเชิงบวกหลังจากที่ตลาดมีการฟื้นตัวกันขึ้นมา ทางด้านของ SVT ราคาหุ้นวันนี้บวกขึ้นมาแรงถึง สิบจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็หลังก็วันนี้ราคาหุ้นนั้นปรับตัวกันขึ้นมาแรงหลังจากหลุด Cash Balance เป็นวันแรก ทางด้านของ เอ็น ซี Housing วันนี้บวกขึ้นมา แปดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของผู้บริหารนั้น ก็มีการคาดการณ์กันว่ารายได้ของบริษัทนั้นจะเติบโต New High สุดในรอบ ห้า ปีด้วยกัน ซึ่งก็ได้รับปัจจัยบวกมาจากการผ่อนคลายมาตรการ แล้วก็หลักเกณฑ์ แอล ที วี นั่นเอง ทางด้านของ เอ็ม เจ ดี บวกขึ้นมา หกจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แรงหนุนมาจาก อุปสงค์หรือว่าตัว demand ที่มีการฟื้นตัวกันขึ้นมา รวมทั้งภาครัฐ ที่คลายล็อกดาวน์ นอกจากนี้ในเรื่องของดีลธุรกิจสุขภาพเทคโนโลยีก็น่าจะมีความชัดเจนในช่วงของกลางปี หกห้า นี้ ส่วนทางด้านของ เอช เทค วันนี้บวกขึ้นมา สี่จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดการณ์ว่ารายได้ในปีนี้จะเติบโตได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แรงหนุนมาจาก demand ของตัวฮาร์ดดิสก์ ที่เพิ่มขึ้น ส่วนทางด้านของปีหน้าเองก็จะได้ ยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่า อี วี Car เข้ามาช่วยต่อยอดอีกด้วย ทางด้านของหุ้นโนวาวันนี้บวกขึ้นมา สามจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แรงหนุนหลังจากที่ทางด้านของ เอส เอส พี นั้นเตรียมที่จะลงทุนในหุ้น โนวาเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท โดยจะทำเข้าทำการซื้อหุ้นโนวาแบบ พี พี เป็นเป็นจำนวน หกจุดเก้าจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็จะมีการดึงโนวานั้นขึ้นมาเป็นพันธมิตรช่วยต่อยอดธุรกิจพลังงานทดแทน ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของหุ้นในกลุ่มเดินเรือ อย่าง ที ที เอ ติดลบไปหนักถึง สิบสองจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พี เอส แอล ติดลบไป หกจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อาร์ ซี แอล ติดลบไป สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงได้ sentiment เชิงลบมาจากราคาทางด้านของตัวดัชนี บี ดี ไอ ที่ยังคงปรับลงต่อเนื่อง แล้วก็ล่าสุดนี้ก็ปรับลงติดต่อกันแล้ว เก้า วันทำการด้วยกัน ทางด้านของ วี พี โอ วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป เจ็ดจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ซี พี ไอ ติดลบไป เจ็ดจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการขายทำกำไรกันออกมาหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้มีการเก็งกำไร ในส่วนของตัวราคาปาล์มที่ขึ้นแรง ส่วนทางด้านของ เอส เค เอ็น ราคาหุ้นวันนี้ลงไปหนักถึง สิบสองจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านของ วี เอ็น จี ลงไป สี่จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็คาดว่าเป็นเรื่องของการขายทำกำไรกันออกมาหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้มีแรงเก็งกำไรงบไตรมาสสามปีหกสี่ที่คาดว่าน่าจะออกมาดี และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ